พันสอง
เป็นพันใช่
พันสาม
ถูกมากนำเข้าด้วยมีอย.ด้วย
ปกติพี่ฉีดฟิลเลอร์ในหน้าใช่ปะไม่ต่ำกว่าสามหมื่นเลยนะเว้ย
จนบริเวณใบหน้าค่ะมีเส้นเลือดขึ้นแบบชัดเลยตาม anatomy ขึ้นไปถึงหน้าผากเลยอะค่ะ
มันก็มีลักษณะของสีม่วงน้ำเงินคล้ำๆก็คิดว่าน่าจะฉีดฟิลเลอร์เข้าเส้นเลือด
ค่ะ
ซึ่งพวกนี้จะต้องรีบรักษาแต่ถ้าเกิดหลังฉีด สิบแปด ชั่วโมง มันก็จะเกิดเนื้อตายได้
อ่าแต่ว่าอันนี้ก็คือมีทั้งของแท้และของปลอม <laughs> ปนๆกันอยู่ในเว็บนี้ แต่แต่ปลอมซะเยอะ ที่หมอเคยถามเขาว่าทำไมถึงกล้าฉีดอะในกลุ่มพวกแบบเนี้ย อันนี้เป็นความน่าเศร้าของ Beauty Standard ละกันเขาบอกว่าถ้าให้เลือกระหว่างตายวันเนี้ยกับไม่สวยตอนเนี้ยเขายอมตายดีกว่า
โบ๊ะ นี่ถ้าเจอแบบนี้คือ ของปลอม
อยากรู้ไหมครับว่าผมหายไปไหนมาสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ แล้วคุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่คุณกำลังจะหารายได้จากช่องทางออนไลน์อยู่ ผมรู้นะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ยากในการที่จะทำให้ช่องหารายได้เพิ่มขึ้น บางคนทำมานานแล้วรายได้ไม่มาสักทีสปอนเซอร์ก็ไม่ค่อยเข้า อยากจะหารายได้ก็ต้องมานั่งรอสปอนเซอร์ คุณกำลังเจอปัญหานี้อยู่ใช่ไหมครับ ผมก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน จนกระทั่งผมมาเจอสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า Affiliate นะครับ ซึ่งตอนนี้มันเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงมากๆ ซึ่งผมไปศึกษามาแล้วนะครับว่ามันจะเป็นช่องทางหารายได้ที่อยู่กับเราไปอีกอย่างน้อย สาม ปี และกำลังจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ และผมทำได้แล้วครับ ตอนนี้ผมกำลังหาเพื่อนร่วมงานที่จะมาร่วมงานกันแบบระยะยาวครับสำหรับใครที่มีผู้ติดตามในช่องทางต่างๆ เกิน หมื่น คนขึ้นไป และพร้อมที่จะรับความรู้ใหม่ๆ และสร้างรายได้ให้กับตัวเองมากขึ้น สามารถกรอกใบสมัครเข้ามาได้เลยครับ ผมรับจำนวนจำกัด รับไม่เยอะนะครับ รีบสมัครเข้ามาเลยในลิงก์ด้านล่าง
สวัสดี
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 ค่ะ
ค่ะโกง
ค่ะโกง
โกเมค่ะ
ไหมคะ
ไหมคะ
แพ็คค่ะ
เจนนี่เบบี้บูค่ะ
โฟมค่ะ และ อี พี นี้นะคะ โกงไหมคะค่ะ ก็จะพูดถึงเรื่องความสวยความงามบนใบหน้าของผู้หญิงกันค่ะพอเราเป็นผู้หญิงเนี่ย
อืม
เรื่องความสวยความงามเนี่ย มันก็ไม่เข้าใครออกใคร ซึ่งคนเราปกติเนี่ย จะต้องมีทำนู่นนี่นั่นบนใบหน้าบ้างใช่ไหมคะพี่แพ็ค
เช่นเช่นเช่น
เติมนั่นนิดเติมนี่หน่อยให้มันแบบ
อ่
อ่า
ดูดีอะไรแบบนี้
า สวยได้อีก
อาทิตย์เนี้ยเราอะไปค้นพบมาว่ามีคลินิกเถื่อนค่ะ ที่มีหมอเนี่ยรับฉีดฟิลเลอร์ ซึ่งเป็นฟิลเลอร์หิ้วหรือว่าฟิลเลอร์เถื่อนค่ะทุกคน
ทำไมถึงเรียกว่าเถื่อนอะ
เพราะว่าเป็นฟิลเลอร์ที่แบบเป็นการนำเข้าแบบผิดกฎหมาย คือไม่มีการรองรับขององค์กรอาหารและยาค่ะ มันไม่มีการควบคุมอุณหภูมิหรือแบบวิธีการนำเข้าที่ถูกต้องค่ะ
อ้าวแล้วแบบเนี้ยเราจะรู้ได้ไงอ่ะ
เรารู้ได้เพราะว่าเราอะทักไปถามคนที่เขาขายฟิลเลอร์นำหิ้วเนี่ย เขาจะแนะนำว่าเป็นคลินิกนี้นะคลินิกนี้กี่ที่กี่ที่แล้วแต่ที่ที่เราอยู่ค่ะ
อืม
อ๋อก็คือคนขายแนะนำคลินิกที่จะให้เราไปฉีดอีกที
อืม
ซึ่งมีคลินิกเยอะมาก
จริงๆมันก็ไม่ได้แพงมากนะในการทำหน้าเดี๋ยวนี้อย่างที่พี่ฉีดใช่ป่ะมันก็จะแบบว่าตัวธรรมดาแบบฉีดใต้ตาก็อยู่ที่ประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นห้าอะไรเงี้ยมันถูกขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม ถูกมากหนูบอกเลยว่าของหนูอ่ะมันเลือกได้เว้ยพี่ ถ้ามีอย.เนี่ยจะแพงขึ้นมาประมาณสองเท่า แต่ถ้าไม่มีอย.เนี่ยก็คือพันนิดๆอ่ะเอาอยู่หนูก็สวยได้
พันนิดๆเลยเหรอ แล้วหนู search แบบไหนยังไงอะฟิลเลอร์ราคาถูกเหรอ หรือว่ายังไง
ใช่ใช่หนูพิมพ์อย่างนั้นเลยว่าฟิลเลอร์ราคาถูกมันก็ขึ้นมาเยอะเลย แล้วก็แบ่งเป็นภาคภาคว่าเราเนี่ยอยู่ภาคไหน เขาจะได้แนะนำคลินิกที่รับฉีดให้เราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างนี้ก็เข้าถึงได้ง่ายทั่วไปเออราคาก็
เออ
ใช่
ถูกด้วย
เนี่ยหนูแค่พิมพ์คำว่าฟินเข้าไปปุ๊บนี่ขึ้นมาเลยอย่างนี้ พอขึ้นมาปุ๊บใช่ไหมทุกคน แล้วก็กดเข้าไป ซึ่งสมาชิกในนั้นมีพี่แพ็คอยู่ด้วย
เข้าเมื่อกี้ไงเพิ่งเข้าเมื่อกี้
เอาเหรอ
มีให้เลือกเยอะมาก
เอาไหมเอาไหมสนใจไหมนะ
เออปกติพี่ฉีดฟิลเลอร์ในหน้าใช่ปะแบบถ้ารวมๆอ่ะก็คือแบบไม่ต่ำกว่าสามหมื่นเลยนะเว้ย
อืม
คือแบบถ้าฉีดอ่ะ
โอ้แพงไป
พันสอง
เป็นพันใช่
พันสาม
ถูกมากนำเข้าด้วยมีอย.ด้วย
ใช
ผมมีอย.
่
นี่อย.เขาแค่สองพันห้าเองนะสองพันห้าถ้าของพี่ฉีดหน้านะสองพันห้าสองพันห้าสองพันหมื่นเดียว
ใช่ เออเอาตังค์ไปทำอย่างอื่น
เฮ้ย
ประหยัดได้เยอะ
ได้
อยแปลว่าอะไรอ่ะ
ไอหย่อย
อืม อร่อย
นี่เห็นไหมทุกคนถ้าเราเข้ามาปุ๊บมันจะมีอย่างนี้เลย แค่เราสนใจตัวไหนหรือสนใจกลุ่มไหนหรือเราอยู่ภูมิภาคไหน เราก็สแกนไลน์ทักเข้าไปในตัวแทนคนนี้ได้เลย เขาก็จะมีแนะนำปุ๊บปุ๊บปุ๊บว่ามีกี่อย่างกี่อย่าง ตอนนี้นะคะหนูอะทำการทักไปแล้วว่าพี่คะมีตัวนี้ไหมคะ เอาแบบสีนี้ค่ะ ซึ่งก็คือเนรมิตนะคะ ซึ่งเขาถามว่าแบบเราเนี่ยต้องการส่งยังไงขนส่งหรือว่าแมสหนูก็เลยบอกว่าส่งแมสค่ะ ในราคาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหลักพันเองค่ะทุกคน นี่หนูสั่งและโอนตังเรียบร้อย
อืม นี่หมอฉีดให้เลยใช่ไหม
ใช่ เนี่ยเขาส่งที่อยู่คลินิกหนูมาแล้ว นี่อันนี้เลย
พี่ว่าคลินิกที่โฟมบอกอะพี่ว่ายังไม่อยากไปดีกว่า
อืม
พี่พี่พี่กลัว คือพี่ชอบในราคาที่มันถูกนะแต่ว่าพี่ยังไม่เชื่อในคลินิกละกัน
อ่า
พี่ขอเอาตัวยาตัวเนี้ยไปหาหมอที่พี่ฉีดประจำดีกว่า ไปให้หมอเขาดูว่าฉีดให้พี่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะคุณหมอ คุณหมอชื่ออะไรคะ
ชื่อแพทย์หญิงนิเนตรจันวงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าหมอหนอนค่ะ ปัจจุบันเป็นเจ้าของ Loveliness Clinic ค่ะ ก่อนที่จะมาเปิดคลินิกตัวเองก็คือรับจ้างทำคลินิกอื่นมา น่าจะประมาณ หกเจ็ด ปีแล้ว ซึ่งการที่เราแบบไปทำตามคลินิกอื่นเนอะมันก็ต้องมีแบบเหมือนโปรโตคอลตามกฎเกณฑ์ guideline ของเขาอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะมีเรื่องบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกแบบไม่ comfortable ไม่สบายใจที่จะแบบอยู่ในคลินิกนั้น ก็เลยสุดท้ายตัดสินใจมาแบบอ่ะเปิดของตัวเองดีกว่า ทีเนี้ยมันจะมีคลินิกหนึ่งที่ตอนเราไปอยู่ตอนแรกอะใช้ของแท้แล้วหลังๆอะเขาเริ่มเอาของหิ้วหรือว่าของปลอมอะมาปนซึ่งตัวเจ้าของคลินิกเขาก็บอกว่าเออประสิทธิภาพมันก็พอๆกันแหละก็ใช้ใช้ไปแต่เราอะรู้สึกไม่สบายใจฉะนั้นเวลาที่เราใช้อะเราหยิบของแท้มาใช้ทุกรอบแต่ที่เคยเจอแบบช็อกมากอันก็คือเขาอะรู้แล้วว่าหมอติดใช้ของแท้ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเขาเอาฟิลเลอร์ซึ่งฟิลเลอร์อะค่ะมันจะมีเวลาฉีดอะมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเข็มแหลมกับเข็มทู่เอ่อทีเนี้ยปกติเข็มทู่อะเราต้องซื้อแยกมาแล้วเวลาจะใช้ก็คือแกะกล่องอะเขาจะมีเข็มแหลมอะแถมให้แล้วเราต้องไปซื้อเข็มทู่มาใช้ทีนี้คลินิกนั้นน่ะเขาเอาเข็มทู่อะใส่เข้าไปในกล่องเขาก็คือต้องแกะกล่องก่อนใช่ไหมแล้วใส่เข็มทู่เข้าไปแล้วเขาก็ปิดเทปแล้วเขาก็ให้เหตุผลหมอว่าเออใส่ไปให้เพื่อให้หมอสะดวกในการใช้งานจะได้ไม่ต้องแบบมาประกอบเองทีหลังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหมอก็มองว่าแบบเออกล่องมันก็ของแท้ก็เออเอาเข็มทู่มาให้มันก็ดูสะดวกเนอะก็ไม่ได้สังเกตอะไรแล้ววันนั้นน่ะกำลังจะฉีดหน้าคนไข้แล้วทีเนี้ยเพิ่งสังเกตเห็นว่าแบบปอกอ่ะมันไม่ใช่
อืม ปอกเข็ม
ใช่สรุปก็คือเขาอะแกะของแท้อะเอาออกไปขายซึ่งอันนั้นก็คือแบบโอ้ advance ไปนะจากตอนแรกแบบยังให้ดูเทียบได้ว่าแบบเอออันไหนของจริงของปลอมต่อมาต้องมานั่งแบบเอ้ยเช็คถึงขั้นแบบตัว syringe ตัวยาว่าแบบมันแท้หรือเปล่าก็รู้สึกว่าเออไม่ค่อยสบายใจที่แบบจะทำ อ่าแต่ว่าอันนี้ก็คือมีทั้งของแท้และของปลอม <laughs> ปนๆกันอยู่ในเว็บนี้ แต่แต่ปลอมซะเยอะ โอเค
ใช่ใช่
อ่ะอย่างที่บอกว่าเราไม่รู้ว่ายาที่เขาเอามาให้อ่ะใส่อะไรไปบ้างสมมุติว่าเขาบอกว่าหิ้วของแท้หิ้วของแท้ก็คือสมมติเป็นยาที่แบบผลิตจากที่เกาหลีจริงๆแหละแต่ว่ายาที่เราใช้ฉีดหน้าส่วนใหญ่อ่ะมันต้องควบคุมอุณหภูมิถ้าสมมติยาบางตัวอยู่ในอุณหภูมิที่ร้อนไปยามันเสียถ้าเสียแค่แบบฉีดแล้วไม่เห็นผลนะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าฉีดแล้วมันกลายเป็นสารพิษทำให้แบบอักเสบหรือติดเชื้อหมอว่าอันเนี้ยค่อนข้างอันตรายแล้วก็การที่เขาบอกว่าเอ้ยสามารถไปฉีดได้คลินิกตามนี้ตามนี้ตามนี้นะหลายที่ที่หมอไปถามมาคนที่ฉีดให้อ่ะเป็นพยาบาลเป็นผู้ช่วยพยาบาลก็คือไม่ใช่หมอเพราะว่าแบบหมอส่วนใหญ่อะก็ไม่มารับฉีดของหิ้วหรือของอะไรเพราะเราไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรมาให้อ่ะฉะนั้นการที่เราแบบไปเจอกลุ่มว่าแบบเอ้ยซื้อไปได้นะคะแล้วก็ไปฉีดตามนี้มันก็อันตรายกับตัวคนเนาะ เอาจริงๆเปิดคลินิกอะไม่ได้ยากขนาดนั้นอ่ะหลายที่เลยอะซื้อใบประกอบหมอมา
อ่า
จ่ายให้หมอเดือนละประมาณแบบสองหมื่นมั้งเพื่อเปิดคลินิก
คือเอามาแขวนใช่ไหมคะ
ใช่เพื่อมาแขวนเฉยๆแต่ว่าคนที่อยู่ประจำคลินิกจริงๆอะใครก็ไม่รู้ ถ้าอย่างของหมอก็จะมีคนทักมาว่าแบบเออหนูซื้อยามาหมอรับฉีดไหมคะซึ่งหมอไม่รับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าที่ถือมาเป็นอะไรสมมติว่าหนูบอกว่าหนูถือมาเป็นยาแท้นะสมมติหมอสแกนได้เลยว่าของแท้แต่สมมติหมอฉีดไปอ่ะแล้วหนูช็อกตายไปอย่างเงี้ย
ก็ไม่คุ้ม
แล้วถ้าเกิดว่าหมอแบบไปฟ้องร้องหรือมีปัญหาอันเนี้ยก็ถือว่าผิดเพราะว่ายาเนี้ยไม่ได้ผ่านการสั่งซื้อทางคลินิกเราแต่เป็นแบบคนไข้ไปเอามาเองอ่ะอันเนี้ยก็ถือว่าแบบผิดกฎหมายเหมือนกันที่หมอเคยถามเขาว่าทำไมถึงกล้าฉีดอะในกลุ่มพวกแบบเนี้ยอันนี้เป็นความน่าเศร้าของ Beauty Standard ละกันเขาบอกว่าถ้าให้เลือกระหว่างตายวันเนี้ยกับไม่สวยตอนเนี้ยเขายอมตายดีกว่าคนที่แบบไปฉีดกลุ่มแบบเนี้ยเขารู้สึกว่าณวันเนี้ยเขาต้องการความสวยมากๆอะถ้ามันจะต้องเสี่ยงเออเขาขอแบบลองเสี่ยงดีกว่าอยู่แบบไม่สวย จริงๆอะขอได้แต่คนส่วนใหญ่อะไม่ได้ขอได้เพราะจริงๆแล้วเหมือนกับว่าเราอะมักจะทักแชทเพื่อจองคิวออนไลน์ก่อนใช่ไหมเราสามารถขอชื่อกับขอเลขหมออะว่าแบบเออวันเนี้ยที่เราจะเข้าไปฉีดอะเป็นหมอคนไหนแล้วจริงๆคลินิกปัจจุบันอะได้เจอหมอก่อนฉีดหน้าน้อยลงเรื่อยๆเพราะว่ามักจะเป็นเซลล์อะที่ปิดแล้วก็เจอหมออีกทีหนึ่งก็คือตอนฉีดหน้าเลย ถ้าสำหรับคนที่เริ่มต้นเข้าวงการฉีดหน้าเลยละกันเนาะอยากให้เลือกคลินิกที่อ่ะมีชื่อเสียงเราดูรีวิวหลายๆด้านไม่ใช่รีวิวของคลินิกเองอันที่สองก็คือก่อนเข้ามาใช้บริการอ่ะอาจจะขอเช็คก่อนว่าเออคุณหมอที่ประจำเลขวอเขาคืออะไรเช็คว่าเขาแบบเป็นหมอจริงๆไหมแล้วก็เวลาเช็คแล้วอ่ะจำหน้าหมอไปด้วยนะเพราะว่ามันเคยมีข่าวที่เขาแบบสวมรอยหมออ่ะหมอชื่อเนี้ยกับหน้าเนี้ยมันคนเดียวกันไหมอืมแล้วก็ต่อมาเวลาเข้ามาเจอหมอที่คลินิกอะค่ะควรจะได้เจอหมอก่อนที่จะจ่ายเงินและฉีดหน้าไม่ใช่ว่าเจอเซลล์ปิดแล้วก็จ่ายเงินไปอย่างเดียวเนาะอืมแล้วก็เวลาฉีดหรือใช้บริการนะคะก็จะต้องมีการโชว์ product แล้วก็แบบแนะนำเนอะว่าเอ้ยตัวเนี้ยเราจะฉีดอะไรเข้าหน้าแล้วก็มีวิธีการเช็คยังไงเพราะของหมอสมมติว่าเวลาก่อนฉีดหน้าก็จะบอกคนไข้ว่าเออตัวเนี้ยมันคือยี่ห้ออะไรใช้รุ่นไหนแล้วก็วิธีเช็คของแท้เช็คยังไงเพื่อให้คนไข้มั่นใจว่าที่ฉีดกลับไปอ่ะสามารถแบบไปเช็คตรวจสอบได้แล้วก็ของหมออ่ะพวกกล่องยาอะไรเงี้ยถ้าคนไข้อยากเอากลับบ้านอ่ะเอากลับได้ถ้ากลับไปก็คือเอาแบบไปฉีกอย่าทิ้งไปเป็นกล่องๆเพราะว่าเดี๋ยวแบบมิจฉาชีพเขาเอาไปใช้งานต่อ
โอเคไหนๆเราก็ได้ไปซื้อยาที่เราซื้อมาจากข้างนอกเนาะแล้วก็มาหาคุณหมอแล้วก็มาเช็คกันเลยว่าสองกล่องนี้มันต่างกันยังไง ขนาดกล่องตัวนี้ที่แพ็คซื้อมานะคะจะเป็นกล่องที่เล็กกว่าแต่ของคุณหมอที่ถูกต้องนะคะจะกล่องขนาดนี้อ่ะเห็นไหมความยาวของกล่องและความหนาจะไม่เหมือนกันละแล้วถ้ามันเป็นยาหิ้วหรือยาแท้นะก็คือตรงนี้สองฝั่งนี้จะไม่เหมือนกันผ่าน อย. แพคเกจจิ้งของเรานะคะจะเป็นภาษาไทยทั้งหมดแต่ถ้าเป็นตัวนี้จะไม่มีอะไรเลยเห็นไหมส่วนด้านหลังชัดเจนก็คือภาษาเกาหลีอันนี้คือยาหิ้วถ้าเป็นของไทยที่ถูกกฎ อย. ก็จะเป็นอย่างนี้อ่า ง่ายๆ แล้วอีกอย่างก็คือถ้าเป็นของแท้จะมีสติ๊กเกอร์นี้แปะ แล้วก็มีสแกน นี่ ถ้าสแกนปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้ อ่า จะขึ้นแบบนี้
ก็คือเช็คได้
เช็คได้นี่ คือยาตัวนี้ที่ซื้อที่คลินิกนี้ แล้วก็ยังไม่ถูกเปิดใช้ เห็นไหม มาสแกนอันนี้มา อันนี้คือยาที่แพ็คซื้อมาจากในไลน์นะ ไม่ติดอีก เฮ้ย เดี๋ยวถ่ายรูปอีกรอบหนึ่ง แพ็คถ่ายรูปชัดมากเลยนะ นี่นะทุกคนดูนะ ชัดมากนะ เดี๋ยวแพ็คจะไปสแกนในไลน์ อ่ะ นี่สแกนในไลน์นะ เปิดอัลบั้มตรงนี้ นี่ คือทุกคนคะ คือมันสั่งแบบผิดกฎหมายมาแล้ว แล้วยังจะปลอมอีก มา มาดูข้างในกันเลยดีกว่า ไป นี่นะคะ เรากำลังแกะของที่เราสั่งมาจาก ออนไลน์
นี่
ดูดูข้างในมีอะไรไหม ไม่มี
ไม่มีแล้ว
นี่นี่คือของปลอมภาษา
นี่คืออะไรภาษาเกาหลี
เกาหลี นี่นะคะ นี่คือตัวยาที่เราได้มาจากออนไลน์ สั่งซื้อมาจากผ่านไลน์
อืม
นี่คือตัวเข็ม อันนี้คือสลิงยา แล้วก็มีตัวนี้ โอเค
โอเค
อันนี้คือของคุณของคุณหมอนะคะแท้ เขาจะมีซีลตรงนี้ด้วย เห็นไหมซีล อ่า อ่า ไม่เหมือนกันแล้ว
อ่า คู่มือจะมีภาษาไทยนะคะ ถ้าเป็นของแท้
กับภาษาอังกฤษ
แล้วก็อีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
แล้วก็ถ้าเป็นของปลอม ของที่เราซื้อมาเนาะ
อ่า
จะมีหัวเข็มแค่อันเดียว
ใช่ ส่วนอันนี้นะคะจะมีสอง สองอย่าง
สองอย่าง โอเค แล้วตัวสติกเกอร์ที่มันแปะตามเลขล็อตนะคะ เขาจะอยู่ข้างบน อันนี้อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง
แล้วเหมือนตัวแพ็กเกจข้างหลังจะไม่เหมือนกันด้วยเห็นไหม
ไม่เหมือน
อันนี้คือของเกาหลีที่เราหิ้วมาที่สั่งมาจากออนไลน์
ใช่
อันนี้คือของคุณหมอที่สั่งมาจากตัวแทนโดยตรง
และนะคะ ข้อสังเกตอีกอันหนึ่งก็คือของไทยเนี่ยจะเป็นเข็มใสค่ะ ทุกคนดูจะเป็นสีใส
เห็นไหม อ่ะเดี๋ยว
ส่วนอันเนี้ยจะขุ่นค่ะ เนี่ยดู
ทุกคนคะเราสามารถดูได้นะคะว่าตอนที่เราฉีดเนี่ยตัวก้านเข็มนะคะ มันเป็นสีใสหรือสีขุ่นนะคะ
อืม
ตอนแรกอะเขาอาจจะให้เราสแกนกล่องเป็นของแท้แบบนี้แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาสลับข้างในหรือเปล่า
ใช่
ต้องมาเช็คอีกทีว่าตอนฉีดเสร็จแล้วอะตัวยาของเขาอะเป็นก้านสีอะไรสีนี้หรือสีนี้
อันนี้ที่อย.ที่สั่งมา
สั่งมาอีกอันนึง อ่ะแกะ อันนี้คืออีกตัวนะคะ อันนี้คือสั่งมาสองเป็นแพ็คสองแพ็กเกจ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ทำไมขุ่นขุ่น
เหมือนกันเลย โบ๊ะ
นี่ถ้าเจอแบบนี้คือของปลอม
ทาดา ตรงนี้นะคะ เราสามารถเช็คได้ว่ามันตรงกับตรงนี้ไหม ก็คือถ้ามันไม่ตรงแสดงว่ามันคนละอัน มันคือยัดใส่มาใส่ในกล่องแล้วก็รีแพ็กเกจ
เออ
สรุปว่าง่ายๆ แค่สังเกตแพ็กเกจจิ้งก็คือได้แล้ว แล้วก็คนเราเราทำหน้าค่ะ ต้องดูให้ดีก่อน ศึกษาหาความรู้ก่อนที่จะทำหน้า ทำสวยทั้งทีต้องมีความรู้และรอบคอบนะคะ รู้ปะ พี่ยังมีอีกเคสหนึ่งให้เราไปดู
เฮ้ย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เทน่าคลินิกนะ เพราะว่าทำไม
เพราะว่าเราเนี่ยมาเจออีกเคสหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยค่ะพี่แพ็ค
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อซันบายค่ะ ค่ะ ปกติแล้วอ่ะพื้นเดิมเลยคือเป็นคนชอบความสวยความงามดูแลตัวเองอยู่แล้ว ก็เลยไปเข้าคลินิก ตอนนั้นคือที่เกิดปัญหาเลยคือไปเลือกฉีดฟิลเลอร์ค่ะ เป็นฟิลเลอร์ร่องแก้ม แล้วทีนี้มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมาคือช่วงหลังฉีดไปประมาณหนึ่งชั่วโมงอะค่ะ จะมีอาการแบบปวดมาก ปวดแบบที่ไม่เคยปวดมาก่อน ก็งงเหมือนกันว่าอาการปวดเนี่ยมันเป็นปวดแบบปกติหรือว่าผิดปกติ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยฉีดแค่ปากอย่างเงี้ยค่ะ แต่ปากก็คือมันไม่ได้ปวดขนาดนี้ ก็เลยแบบกลับไปถามที่คลินิกอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็บอกว่าไม่เป็นอะไรหรอกให้รออดทนไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ อ๋อ พอดีว่าคลินิกที่นี้เป็นคลินิกดังที่อยู่ในโคราชด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้ก็มีรีวิวเพื่อนเคยไปแนะนำปากต่อปากด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เขาฉีดสวยนู่นนี่นั่น ก็เลยไปลองดูค่ะ ก็คือที่เขา take action ก็คือเขาให้กลับเข้าไปที่คลินิก แล้วเขาก็เออทำการฉีดสลายให้ก่อนประมาณไม่แน่ใจว่ากี่ซีซี ก็คือฉีดสลายบวกกับให้ยาฆ่าเชื้อหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็ให้กลับมาดูอาการที่บ้านต่อ พอกลับมาที่บ้านต่อก็ไม่ทุเลาเลย จนบริเวณใบหน้าค่ะ มีเส้นเลือดขึ้นแบบชัดเลยตาม anatomy ขึ้นไปถึงหน้าผากเลยอะค่ะ จนอีกวันหนึ่งกลับไปคลินิกเดิม แต่อันนี้ไปพบกับคุณหมอที่คลินิกอะค่ะ ที่ประจำอยู่คลินิก คุณหมอเขาก็เลยบอกว่าเธอทนมาได้ยังไงตั้งเป็นวัน เธอต้องไปหาหมอเดี๋ยวนี้เลย โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด แต่พอไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด ปรากฏว่าไม่มีโรงพยาบาลไหนเลยที่รับการรักษาจากคลินิกด้านนอก ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ตอนนั้นมืดแปดด้านมากๆเลยค่ะ ทุกโรงพยาบาลที่เป็นเอกชนอยู่ในโคราชไปทุกที่ ไม่มีหมอท่านไหนรับเลยค่ะมาม่าก็เลยไปไฟกับคุณหมอว่าแบบเฮ้ยคุณไม่รับรักษาคนไข้อย่างเงี้ยมันไม่ได้นะปฏิเสธการรักษาอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอเขาก็บอกว่าอ่ะถ้าจะให้ผมรับอะรับได้นะ แต่ก็คือรักษาตามอาการ ซึ่งผมไม่มียาฉีดสลายให้คุณนะ ถ้าสมมุติว่าอาการมันเป็นยังไงก็คือปล่อยไปเป็นตามนั้นตามนั้นแล้วก็คือรักษาตามอาการแค่นั้นนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าต้องไปหาคุณหมอที่ชำนาญการด้านการสลายนี้โดยเฉพาะค่ะ ก็เลยมาเจอคุณหมออุษา เอ่อมีเขา support ช่วงแรกค่ะ เขาส่งผู้จัดการคอย cover หนูอยู่ค่ะ แบบว่าพาขับรถไปโรงพยาบาลนู่นนี่นั่น และหลังจากนั้นเขาก็หายไปเลย เขาก็ติดต่อไม่ได้แบบว่า อืมเหมือนแบบทักไปแล้วไม่ตอบอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ปกติตอนแรกก็คือทำสัญญากันที่สำนักงานอัยการไปแล้วมีเป็นใบบันทึกข้อความเลยค่ะชัดเจนว่าเขาจะต้องจ่ายค่าเสียหายเท่านี้เท่านี้เขาก็เซ็นรับทราบทุกอย่างจ่ายแค่เดือนสองเดือนแรกเว้นบ้างจ่ายบ้างเว้นบ้างจ่ายบ้างอย่างเงี้ย
ก็คือจ่ายไม่ตรง
ใช่ค่ะคนที่ฉีดหน้าให้ตอนแรกหนูคิดว่าเขาเป็นหมอแต่ปรากฏว่าพอมาเป็นคดีความจริงๆอย่างเงี้ยค่ะดันมาสืบจริงๆเขาไม่ใช่
ทำ
ช่วงแรกก็คือเหมือนหนูเกือบเป็นซึมเศร้าเลยอะค่ะช่วงที่แบบรักษาช่วงแรกเพราะอาการตอนนั้นคือหนักมากแล้วตอนนั้นหนูทำงานเกี่ยวกับเอ่อเดินแบบถ่ายแบบแล้วก็เล่น เอ็ม วี ด้วยก็เลยหยุดงานไปเป็นปีๆเลยอะค่ะแล้วก็แบบต้องรักษาวิ่งขึ้นวิ่งลงกรุงเทพบินไปเกาหลีบินกลับมาแบบโอ้ อ๋อตอนนี้ก็คือเหมือนสาธารณสุขเข้าลงตรวจแล้วก็ตอนนี้ปิดตัวไปแล้วค่ะแต่เท่าที่ทราบมาก็คือเขาไปเปิดที่ใหม่แล้วก็เปลี่ยนชื่อคลินิกใหม่แต่เป็นผู้บริหารคนเดิมอาจจะใช้ชื่อคนอื่นในการจดจดบริษัทอะค่ะ
จดทะเบียนบริษัท
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังมากๆ พอดีว่าเออวันนั้นนะคะผู้จัดการเขา research คุณหมอที่อยู่ในโคราชที่น่าจะมีความชำนาญในการดูแลรักษาหน้าทั้งฟิลเลอร์แล้วก็หัตถการทุกอย่างใช่ค่ะก็เลยมาได้ชื่อเป็นคุณหมออุษาค่ะที่แบบว่าแกเป็นแพทย์ผิวหนังโดยเฉพาะด้วยค่ะ
ทุกอย่างบนใบหน้า
พอตอนเจอแรกก็เห็นลักษณะรอยโรคเขาอะค่ะ มันก็มีลักษณะของสีม่วงน้ำเงินคล้ำๆ
ค่ะ ใช่
เนาะ อันดับแรกเราก็ต้องดูแล้วแหละลักษณะโรคไปตาม branching คือตามลักษณะของเส้นเลือดนะคะ
ค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะฉีดฟิลเลอร์จากที่ที่น้องทำอะเนาะเข้าเส้นเลือด ซึ่งพวกนี้จะต้องรีบรักษาจริงๆภายใน
ค่ะ
สี่สิบแปด ชั่วโมงจะยิ่งมีประโยชน์มาก แต่ถ้าเกิดหลัง สี่สิบแปด ชั่วโมง เวลาเกิดอุดตันเส้นเลือดอะค่ะ ก็คล้ายๆเหมือนกับสมมติอุดตันสายยางเนี่ยตรงปลายก็ไม่มีเลือดไปเลี้ยง มันก็จะเกิดเนื้อตายได้ ถ้าพอดีเอิญเกิดเนื้อตายแล้วมันจะกลายเป็นแผลเป็นถาวรได้ สิ่งที่เราอยากรีบสลายคือไม่ให้เป็นเพิ่ม
ค่ะ
สองรักษาไม่เหลือร่องรอยของโรคที่เหลือบางคนอาจจะเป็นรอยแดงหรือเนื้อหายไปเลยก็ได้
อืม
พอเจอวันนั้นปุ๊บเลยคิดว่าต้องรีบช่วยอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นเยอะก็เลยเห็นว่าต้องรีบสลายแล้วแต่เพียงแต่ว่ามาเจอหมอหลัง สี่สิบแปด ชั่วโมงไปนิดนึงไม่ได้ไปไม่ได้เจอก่อน
ใช่
จะเจอประมาณวันที่สามที่น้องฉีดมาแล้ว
ค่ะ วันนั้นก็คือยังปวดมากๆอยู่ยิ่งปวดทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะจนวันที่มาเจอคุณหมอก็ยังแบบน้ำตาซึมอยู่เลยค่ะ
สิ่งหนึ่งที่คนไข้สังเกตสมมติหลังฉีดฟิลเลอร์ไปแล้วเนี่ยเราอยากจะรู้ว่ามันเกิดปัญหาไหมคือหนึ่งปวดมากกว่าปกติ หรือตอนฉีดเนี่ยถ้าคุณหมอ จะสังเกตดีๆคือถ้าเราฉีดแค่เนี้ยแต่คนไข้ดูปวดโอ้โหโอเวอร์มากเนี่ย
ค่ะ
เราต้องระวังดีๆแต่ถ้าบางคนฉีดยาชาอยู่แล้วมันจะบอกยาก
ค่ะ
สองมีรอยแดงที่นานมากไม่หายและถ้าหมอรู้สมมุติถ้าเป็นหมอที่เชี่ยวชาญจริงๆที่เขามีประสบการณ์ด้านนี้ถ้าเขาสงสัยเขาก็จะทำ
อืม ค่ะ
capillary refill มันก็เป็นการกด test กด test ว่าปกติถ้าคนเราค่ะอายุไม่เกินหกสิบห้าปีอ่ะคือกดปุ๊บกดห้าวินาทีแล้วลองดูว่าหลังจากปล่อยมือเส้นเลือดกลับขึ้นมาต้องไม่เกินสามวินาทีแต่ถ้าคนอายุเยอะสมมติอายุเกินหกสิบห้าปีมันอาจจะช้าหน่อยนึงได้ถ้ามันค้างแบบซีดนานอย่างเงี้ย
ค่ะ
นานเกินสามวิอาจจะต้องสงสัยว่ามันจะมีอุดตันเส้นเลือดหรือเปล่า
อืม
ถ้าเขาเป็นหมอจริงๆที่เชี่ยวชาญหรือเขาที่มีประสบการณ์จริงๆอะค่ะ
ค่ะ
เขาทำเขาน่าจะสังเกตว่าเราจะเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่วันนั้นแล้วรีบสลายมันก็จะเบาบางความเป็นแผลเป็นหรือความที่เกิดปัญหาตามมาภายหลังได้ ก็จริงๆอันดับแรกคือหมอบอกยากนะคะอันนี้เดี๋ยวนี้ก็คือมีการตรวจสอบหมอได้สำหรับหมอนะก็คืออาจจะต้องศึกษาข้อมูลกับหมอแบบด้านหมอจริงๆอ่ะอย่าไปเชื่อแค่โฆษณาอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาก็พยายามไม่ให้หมอโฆษณาอยู่แล้วล่ะค่ะบางทีโฆษณา overclaim มีเยอะเดี๋ยวแบบดูรูปบางทีรูปที่ดูเว่อร์ๆอ่ะคิดไว้เลยนะว่ามันมันอาจจะไม่ใช่จริงหรือมีราคาที่ถูกๆมากๆก็เอ๊ะถ้าถูกขนาดนี้หนึ่งของจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยคือต้องแบบมันต้องมีความพอดีเนาะอะไรที่แบบแบบถูกมากหรือเวอร์มากมันไม่ไม่ค่อยจริงอะค่ะเราต้องไปดี คืออันดับแรกอะคือไม่ว่ายังไงก็ตามหมออยากให้คนไข้ทุกคนทำกับหมอเพราะหมออย่างน้อยคือหนึ่งเขามีจรรยาบรรณอันดับแรกเลยนะเราไม่ได้ทำเพื่อเงินทองเราทำเพื่อสิ่งคือคล้ายๆรักษาทำให้เขาดูดีเนาะทำหมอทุกคนก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะแต่ถ้าคนที่ไม่ใช่หมอหมอหนึ่งเขาไม่รู้จักตัวยาหรือเรียนมาตั้งเยอะเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะไม่ได้ทำเพื่อนี้เขาทำเพื่อเงินทองอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอีกแบบนึงซึ่งหมอไม่อยากให้ทำเลยกับคนที่ไม่ใช่หมอจริงๆเพราะว่าบางอย่างเกิดผลข้างเคียงแล้วกับเรามันแก้ไม่ได้อืมบางอย่างอาจจะอันตรายถึงกับชีวิตก็มีนะคะ
ก็ ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ความสวยเราเข้าใจว่าทุกคนก็อยากจะทำ อย่างน้อยๆอ่ะเราก็ต้องคิดหน้าคิดหลังดีๆ มีหน้าเดียวมีหัวเดียว
อืม
ความปลอดภัยต้องมาก่อน
สำหรับวันนี้แพ็คแล้วก็ทีมงานโกงไหมคะทุกคนขอลาไปก่อนแล้วก็ฝากกดติดตาม ไอ จี เราทั้งสามคนด้วยนะคะสำหรับนี้บ๊ายบาย